สวัสดีครับ FC ช่างวัชระนะครับ วันนี้ก็มาเล่นรถไถตัวใหญ่นะครับ ตระกูล 66 6610 6620 อะไรนะฮะ นี่ลูกค้าก็เอาตัวอย่างมาให้ด้วย นะตัวอย่างก็ขนาดนี้ ตัวอย่างก็ประมาณนี้ครับ แกนเล็กๆนี่เขาตัดต่อมา ตัดต่อมาแต่เขาส่งมาให้เป็นตัวอย่างเฉยๆแต่นี่ตัวใหญ่ครับตอนแรกน่าจะเป็นของรถตระกูลสีเขียวเพราะเพลามันใหญ่มาก เพลามันใหญ่มากฮะแล้วก็มาให้ผมดัดแปลงฮะ นี่ฮะยาวเท่ากันเลยฮะ เนี่ยยาวเท่ากันเลยนะฮะยาวเท่ากันเลย ฮะแต่ใหญ่ใหญ่มากครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ทีเดียวเลยครับนี่ครับบ้งเลยฮะ นี่ฮะ ใหญ่ใหญ่มากครับหัวนี่ใหญ่มากเลยหัวข้างในนี่ใหญ่ ใหญ่4 เซนเลย40 มิลเลยหัวใหญ่มากครับ นี่ก็ดัดแปลงให้ลูกค้าไปเรียบร้อยเด็กกำลังจะออกไปส่งให้ลูกค้าก็เลยขอรีวิวหน่อย นะนี่ก็เรียบร้อยใหญ่ดีครับ นี่ก็เป็นงานรถเล็กครับส่งมาเรื่อยๆครับลูกค้าก็ส่งมาเรื่อยนี่ก็คือชุดซ่อมนะครับ ชุดซ่อมส่งมาให้คุณอาเขา ส่งมาให้คุณอาเขาสั่งไว้ ไอตัวนี้4ชุด ตัวนี้ชุดซ่อม4ชุดฝาครอบบนไอตัวนี้ตัวรองตั้ง ตัวนี้ชุดซ่อม ชุดซ่อมของคันชักติดล้อ2ตัวนี้ ไอสีขาวชุดซ่อมของตัวลูตัวแหลกนะฮะ ทุกตัวซ่อมเองได้หมดเลยฮะมีชุดซ่อมเป็นฝาเกลียวนะครับ ทำทีเดียวใช้ยาวๆไปเลยครับเวลาเสียปุ๊บซ่อมเองได้ครับไม่ต้อง พึ่งช่างแล้วครับเพราะว่ามันเป็นฝาเกลียวนะฮะเป็นฝาเกลียวนะฮะเนี่ยเป็นฝาเกลียวถอดนี้ปุ๊บแล้วก็เปิดฝาออกแล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมเองได้นะครับ ก็ฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับเกษตรกรที่มีรถไถก็ ท่านก็จะได้มี ลูกหมาก ดีๆทนๆใช้นะ เนี่ยแบบนี้ครับก็สวยประมาณนี้ครับ ครับเดี๋ยวฝากเบอร์โทรเบอร์ไลน์ไว้นะครับ 081 383 4763 ช่างวัชระนะครับช่างวัชระยินดีบริการพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่มีรถไถกันนะครับ โอเคครับฝากช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ